Only it's only game. Why you have?
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมครับ MickTH เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับใน Blox Fruits อีกแล้วนะครับผม Blox Fruits อัปเดต สิบหก นะครับผมวันนี้เรามาทำอะไรผมวันนี้จะมาตีบอสเคียวนะครับเพื่อเอาเพื่อเอาเคียวนะครับผมก็ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับผม นะครับผมแล้วตอนนี้ก็ติดบั๊กนะครับถือช่องแชทผมไม่สามารถพิมพ์ได้นะก็มันก็น่าจะเป็นของบั๊กของเซิร์ฟวีของน้องเขานะครับ โอเคผมวิธีวิธีให้ผมคือเราต้องทำการมาสุ่มนะครับผมสุ่มจาก เอ่อ Dead King นะครับผมหรือว่าคนแห่งเอ่ออะไรแห่งความตายนะครับผมเพื่อสุ่มเอาลูกบอลนะครับผมจะเป็นจะเป็นบอลไฟของฮาลาวีนะครับผมเดี๋ยวเรา เอ่อตัดก็ตอนตอนสุ่มกันเลยนะครับผมนะฮะ สองร้อยแล้ว เออเห็นปะเออโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ลูกไฟมาแล้วนะครับผมนี่ครับไฟนะครับผม ห้ามตายนะครับผมให้ทุกคนนะห้ามตายนะท่องไว้ในใจผมห้ามตายนะครับผมนะครับผมให้ทุกคนมาตรงไหนครับให้ทุกคนมาตรงนี้ครับผมแล้วเอาใส่ไฟใส่เลยครับผมกดใส่เลย เนี่ยผมแล้วก็บอสก็จะเกิดนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมมาตรงบอสตรงนี้นะครับผม มันเคียงมากเลยครับผมให้ทุกคนเตรียมพร้อมนะครับผมให้ทุกคนเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยนะครับผมเพื่อมันตีบอสตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ให้ทุกคนเข้ามาในนี้นะครับผมหรือว่าข้ามอีกด้านไหนก็ได้ครับผมสำหรับผมขอในนี้ดีกว่าครับผมนี่ครับ ผมเขาน่าจะอะไรโอเคไม่เป็นไรครับผมเรามาเริ่มกันตีเลยครับผม ผมพยายามสตันอยู่อะตายโอเคครับผมเราได้อะไรมาเนี่ยเราได้ ได้ทำการมันตายแล้วครับผมเราได้อะไรไม่รู้นะฮะน่าจะ เป็นมงกุฎนะครับ ไม่ได้เคียวผมนะฮะ ตีตัวแรกก็ไม่ได้เคียวแล้วนะฮะ ก็ แย่นะฮะผม เดี๋ยวเรา reset ตัวได้ดูดีกว่า ผมได้หมวกนะครับผมเป็นหมวกของ อะไรเนี่ย เป็นเหมือนมงกุฎหรือเปล่า ไม่ใช่มงกุฎนะ แต่เป็นหมวกของไอตัวอะไรมันใส่ครับผม โอเคก็นะฮะ ตัวแรกก็ได้นะฮะ ตัวแรกก็ได้นี้แต่ไม่ได้เคียวนะผม โอ้โห ทำไมโชคร้ายจังหน้าเนี่ย มา มาดูกันว่าผมเหลืออีกสองร้อยว่าผมจะตีรอบได้ไหม ถ้าตีรอบเราก็จะตีครับผม ถ้าตีไม่ได้ก็ จบคลิปนะครับผม แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปที่อะไรอีกนะครับผมก็ มีประมาณเท่านี้นะครับผม มาดูกันว่าอีกสองร้อยผมเนี่ยจะได้หรือไม่ เฮ้ยอะไรเนี่ย มีคนได้ผลด้วยเหรอ เฮ้ยผลอะไรอะ มา มาดูอีกสักตั้งดีกว่านะครับผม เหลือสองร้อยครับผม เหลือสองร้อยนะครับว่ารู้ว่าผมจะได้ไหม ได้ ไม่ได้ครับผม ได้เกลือครับผม ได้ไม่เป็นอย่างนี้วะเนี่ย ได้แล้ว โอ้โห ความ ความ ความเกลืออะไร ฮัลโหล แอดมิน ขอ ขออีกตัวได้ไหม ห้าสิบสุดท้ายครับผม น่า น่าจะได้หรือไม่นะ ไม่ได้ก็ปิดคลิปนะครับผม หรืออาจจะให้เพื่อนผมรีวิวนะฮะ ไม่ได้ Nope. โอเคครับผม ไม่ได้แล้วเกลืออย่างเกลือเลยนะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนผมสุ่มนะฮะ ถ้าไม่ได้ผมอาจจะให้เพื่อนผมรีวิว skill นะครับผม ก็โอเคนะ นี่ครับ ลักษณะเคียวเป็นแบบนี้นะครับผม อี ไม่ได้นะครับ นี่ครับ ลักษณะเคียวเป็นแบบนี้ครับผม เป็นลายๆแบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว ฮัลโหล คิง ฮัลโหล อยู่ไหมครับ ถ้าอยู่ก็กรุณาช่วยรีวิวให้หน่อยนะครับผม เอ่อ เขายังไม่มีไม่เรียก การตีนะฮะ ก็เป็นแบบนี้นะครับผม ระดับหนึ่งนะ คือถือว่าตีเร็วนะ เป็นการตีเร็วมากนะฮะ มี skill เลยไหม ได้ฟาร์ม skill มายัง หรือยังไม่ได้ฟาร์ม
ไม่กูใช้ปืน
เอาใช้ปืน ไม่ skill เบา โอ้ยแย่จัง มันไม่ได้ ตีรอบแรกไม่ได้อะนะฮะ ก็มีประมาณคลิปนี้นะผม ถ้าพวกเราได้อัดอีก เดี๋ยวพวกเรามาอัดให้ดูนะผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย บายจ้า